และจะเป็นเทปคุณเกลือที่แพงที่สุดในช่อง God Pack นะมีอยู่จริงคุณแบ็กกี้อะอีวุยสีดำอะอีวุยแน่นอนครับตัวนี้แต่ว่า CR อยู่ใบนี้ครับทุกคน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ และนี่คือช่วงคุณเกลือแล้วหรือยังนะครับ และจะเป็นเทปคุณเกลือที่แพงที่สุดในช่องเราตอนนี้ด้วยนะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับเอาเงินหมื่นไปซื้ออีวุยโอเคนะครับก็จริงๆก่อนนี้มันมีคลิปอยู่ลงไปแล้วนะครับ2คลิปก็ไปย้อนดูกันได้เนาะแต่ว่าวันนี้ก็คือเป็นบล็อกที่เหลือแล้วก็รายละเอียดเนี้ยเราจะไม่เอาอะไรแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยเปิดเลยแล้วกันนะครับผมใครอยากดูรายละเอียดเฮ้ย1บล็อกมันจะออกอะไรบ้างครับย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับนะเราจะลุ้น God Pack God Pack นะมีอยู่จริงคุณรู้หรือเปล่าแล้วมันก็ต้องเกิดที่ช่องเราด้วยช่วย Subscribe แชร์ให้ผมด้วยครับ อย่างน้อยผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าเกิดผมเกลือ นี่มีคนแนะนำนะครับบอกว่าให้ฉีกข้างหลังมันจะได้ง่ายกว่าแต่ผมลองแล้วผมไม่ถนัดอ่ะผมก็เลยกรรไกรมาเรียนเนี่ยแต่เดี๋ยวระวังขึ้นแล้วกันนะครับเอา playmat อีวุยมาขนาดนี้ ก็ต้องออกปะ <laughs> เฮ้ยปุ๊บปุ๊บหมีเนี่ยมันมาอีกแล้วนะ ซองต่อไปก็เกลืออีกแล้ว เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่มีอีกแล้วโอ้โหเฮ้ย SR ออกอย่างนี้ SR ออกอย่างนี้ใจหาย แยกไว้ก่อน SR แต่ไม่เป็นไรครับเขาบอกว่าซองนี้มันมีโอกาสเบิ้ลนะครับมันมีโอกาสได้ เฮ้ยอ๋อเอสเปคนึกว่าโอ้ได้เป็น <laughs> เอสเปคโคตรเจือ โตเฮ้ยฟึบไม่ได้อีกแล้วเอ๊บอลมันยังไม่ออกเลยอ่ะอ๋อนี่ไงเอาบอลออกมาแล้วเป็นจุนเคเรอร์นะเป็นฟูดินนะครับไม่ใช่จุนเคเรอร์ฟูดิน บล็อกนี้เกลือเหรอเนี่ย <laughs> บล็อกนี้เกลือเหรอเนี่ยนี่เกลือทุกคนครับ เค็มเค็ม อ๋อได้ผีครับ3ซองจากบล็อกแรกนะครับ โอ้โห หวังไหมเนี่ยไม่มีแล้วมั้ง ได้เป็นบอลนะครับ เฮ้ยมันอาจจะเบิ้ลก็ได้ในคลิปเรายังเคยได้เบิ้ลเลยใช่ปะล่ะ แต่เหมือนจะไม่เบิ้ลเว้ย แต่เหมือนกล่องนี้จะไม่เบิ้ล โอปองน้ำนะครับ แบ็กกี้ เฮ้ย ลุงอย่างนี้ทุกคนครับ อาหรือว่า โอ้ SAR ตัวอะไรอะโอ้ได้เป็นเทลปกรณ์ โถนึกว่าอีวุย ไม่ได้อีผมปัดเกลือหมดอะเตรียมซองมาใส่ แล้วว่าเนี่ยกอดแพ็คเนี่ยเตรียมไว้อย่างเยอะเลยซองใสอะไปแล้วนะครับ 1,600 แล้ว 1,600 ที่2 ใครอยากลองลิ้มชิมรสเกลือนะครับ สามารถไปสั่งจองกันได้นะครับ ไม่ได้สั่งจองนี่สั่งซื้อกันได้นะครับ กดตะกร้าตรงนี้เลย ใช้โค้ดได้ทุกร้านนะครับผมไม่ถึง 1,600 จริงๆอาจจะแบบแค่พันต้นๆนะครับ เลือกโค้ดกดดีๆ อย่าลืมไปกดโค้ดกันก่อนนะ ถ้าเกิดซื้อเลยมันจะแบบไม่ได้ลดนะครับ ต้องกดโค้ดก่อน ดูมาถึงตรงนี้แล้วสามารถให้กำลังใจเราง่ายๆด้วยการกด subscribe ให้กับช่อง Mewtation นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดแอดมินโปเกมอนนะครับมาเห็นนะครับ ทางบริษัทโปเกมอนสามารถสปอนเซอร์เราได้นะครับเฮ้ยผมเบิ้ล SR ทุกบล็อกเลยนี่หว่าตั้งแต่เปิดมา อ๋อไม่ได้เบิ้ลแค่บล็อกเดียวมั้งเอาจริงๆเมื่อกี้ผมแอบตัด มอนไปด้วยใหม่เนี่ย <laughs> รู้จักเปล่า Do you know Becky Becky อะอีบุยสีดำอะ เกลือแน่นอน จังหวะนี้ ชัดเจน ชัดยิ่งกว่าชัดอุ้ยได้ Master Ball ครับ กาไบนะครับ แต่ว่าดันได้เป็นร่างสอง คนไม่น่าใช้กัน ปึ๊บปึ๊บธรรมดาอีกแล้ว ธรรมดาอีกแล้ว3 2 S A R นี่เอาอีบุยมาเลยนะ นี่อ่ะเทพเจ้าอีบุยอีบุยต้องออกโอ้โห <laughs> อีบุยอีบุยมาเป็นแขน <laughs> อีบุยมาเป็นแขนครับท่านผู้ชมไปหามยามราตรีนะครับ ไปหามได้ทั้งหมู่บ้านแล้วตอนนี้ อีวุยโอ้ยโอ้โห มาเลยครับอีวุยอีวุยหน้าตาแปลกๆอุ้ยมาทั้งกาเบียสทั้งกาใบ <laughs> ส่งรังสี เอาอีวุยมา โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วเห็นแค่ขอบก็สัมผัสถึงความเกลืออ่ะได้เป็นบอลนะครับ ออกแล้วตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยไม่เคยออกการ์ดดี <laughs> ไม่ออกการ์ดดีเลย ครับ ลุ้นๆอย่างนี้ซองนี้มีลุ้นซองนี้มีลุ้น เอาละครับ คิมบาครับเอฟูน เห็ดคุ้มครั่งนะครับ SAR เอาล่ะ อีวุยหรือเปล่าเท่านั้นแหละ โอ้ อีวุยมาแล้วมาแล้ว ค่อยยังชัวร์นะครับอีวุยมาผมถือว่ากล่องนี้ผมประสบความสำเร็จถ้าเกิดเอาพูดกันแบบตามตรงเลยนะ SAR อะที่เป็น อีวุยจะราคาแพงกว่าชาวบ้านเขานะครับ <laughs> ในบรรดา SAR ทุกใบในบล็อกนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเปิดไปแล้วก็ได้ SAR อีวุยก็คือว่าคุณเหมือนว่าคุณได้ราคากล่องเนี้ยคืนแล้วนะถ้าเกิดมองในมุมของการลงทุนนะครับ แต่ว่าอย่าไปลงทุนในการ์ดเกมเลยผมว่านะ <laughs> เล่นดีกว่าโอ้อีลูกาแมนนะครับ แหมตัวนี้มันรักกันจริงๆเฮ้ยอีวุยแน่นอนครับตัวนี้แต่ว่าเป็นอีวุยธรรมดา นี่ครับ Thunder ซะนี่นะนี้ก็ต้องเบิ้ลอีกได้ไหมล่ะแบ็กกงแบ็กกี้อ่ะได้ปะล่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลิงเฮ้ยโอ้โหอีลูกาแมนบอลนะครับผม อ่ะ ได้นะครับมาชิมาชิระซองสุดท้ายนะครับ SR หรือ SR มันอยู่ในบล็อกนี้แหละเอ้ยแต่เห็นแบบๆ <laughs> เห็นแบบๆเอ๊ะยังไงนะ อีบุยนะครับ ซูกิวาราชินะครับ โบทโบมโอกาปองเฮ้ยโอกาปองเขาออกครั้งแรกเลยนะ เกลือครับไปแล้วครับ 1,600 ที่2ถ้าเกิดใครมาตรงนี้แล้วรู้สึกท้อใจในการเปิดทันผมก็ คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์แชร์กันนะปลอบใจกันได้นะ แบ็กกี้มาสเตอร์บอล เฮ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีโอ้โหอีวุยแน่นอนแต่เป็นตัวธาตุอะไรเท่านั้นแหละ ได้เป็นธาตุเอ้ยแต่กาเซียเหมือนไม่เคยได้เลยนะ เฮ้ย SR วะทุกคน <coughs> เอาจริงๆนะได้ SR <coughs> บล็อกนั้นโคตรเกลือ โอ้ยได้เป็นโอ้ยน้องปีวานะครับผม โอเคอย่างน้อยก็เป็นตัวที่ผมเคยลั่นวาจาว่าอยากได้นะครับก็ดีนะแต่มันมีเบิ้ลไงใช่ปะล่ะเราแบบ เป็นนั่นไม่ได้นะครับไม่อยากใช้คำนี้คามัสสึฟอยนะนี่แบ็กกี้ครับแบ็กกี้ทุกคนแต่แกต้องมา SR สิเรายังไม่เคยได้อีวุยที่มันเป็นบอลเลยนี่หว่า คิจินะครับนกได้อยู่ได้ อีวุยแล้วอีวุยแน่ๆอีวุยแน่ๆ booster นะครับ คอริกเป็น booster อีกแล้วนี่มัน2 booster นี่หว่า เฮ้ยโอ้ไม่ใช่นะครับได้เป็นหัวเหล็กนะครับเกลือที่สุดตั้งแต่เปิดมาหรือเปล่าเฮ้ยแต่เขาการันตีว่าได้ SAR 1บล็อก1ใบต่อ1บล็อกนะเดี๋ยวนะเขาบอกว่าได้ SAR 1ใบต่อ1บล็อกมันการันตีใช่ป่ะโอ้ยงั้นแสดงว่าบล็อกนี้เราก็ได้เบิ้ลอยู่แล้ว SR มาแล้วใบหนึ่งอ้าวทุกคนครับกำลังใจมันเริ่มกลับมาครับทุกคนอ๋อไม่ใช่ <laughs> อุ้ยตกใจ เมื่อกี้ตกใจกันแบบเล็กน้อยนะครับนึกว่า ดีเฟีย SAR ออกมันก็ต้องมี SAR หรือเปล่าล่ะ ใช่ไหมล่ะอ๋อใบโมโมโร่นะครับ SAR อยู่ใบนี้ครับทุกคน บล็อกนี้แหละ คิจิคิสึครับ แบงมดเหล็กครับ รูจาบูครับเป็นบอลด้วย และ SAR ครับ <coughs> เอ๊ แปลกๆอีวุยหรือเปล่า แปลกๆ โอ้ยได้เป็นทันเดอร์โอเคได้อีวุยถือว่าไม่เกลือ โอเคครับ แล้วก็แบ็กกี้ธรรมดา เอ๊บอลเรา ไอ้บล็อกนี้บอลมันหายไปไหนบ้างเหมือนมันบอลมันหายไปใบหนึ่งอ่ะมันหายไปใบหนึ่งเนี่ยบอลมันต้องได้3ใบดีบล็อกนึงอ่ะอันนี้มันออกมาได้แค่2ใบเหรอ ผมว่าผมต้องเอาไปวางผิดแน่ๆเลยว่ะนี่ไงจริงๆด้วยนะครับเผลอหยิบไปใบหนึ่ง เหลืออีก2บล็อกครับทุกคน <laughs> เฮ้ยมันเบิ้ล SR กับ SR มาแล้วอ่ะ3กล่องก็ถือว่าได้ นี่คือเตรียมมาใส่ God Pack เลยนะเนี่ยจะไม่ได้ใช้จริงเหรอ เปิดเกลือตลอด ได้เป็นนักรบเหล็ก นี่เลยเปิดเลยเนี่ย ตั้งแต่เปิดมาจำไม่ได้แล้วเราได้อีวุยครบทุกร่างหรือยังนะที่เป็นร่าง EX ธรรมดาเนี่ย <laughs> บาบูไมนะครับ ชาร์ปโก กดแพ็คไปไหนนะกดแพ็คไปไหน โอ้โหเคซี่มาสเตอร์บอล มาสเตอร์บอลนะครับเฮ้ยชื่นใจชื่นใจนิดนึงนะครับแต่เคซี่ก็นะ ขอเป็น counter catcher ได้ไหม ขอเป็น counter catcher นะโอ้โห Treasure Gadget ขอ counter catcher ได้ Treasure Gadget โอ้ ตัวอะไรเนี่ย อีวุยนะครับ บูสเตอร์ กุจิคุมานะครับ Showers นะ เกลืออีกแล้ว ลิง เฮ้ยอ๋อธรรมดาธรรมดาธรรมดา โบรอนบอลนะครับดีเฟีย เหลือแค่2ซองทำไมกล่องนี้มันไวจัง งั้นก็ SAR กับ SR ก็ต้องอยู่ในซองนี้แหละจริง โอ้ การ์ดทองนะครับนี่การ์ดทองนะครับ แต่อะไรทองเท่านั้นแหละ ปึ๊บมาเป็นยูเฮ้ยงั้นแสดงว่าอันนี้ SAR แน่นอนนะครับ แต่จะเป็นตัวอะไรอ่ะ โอ้ได้เป็นเทราปากอสนะครับโอ้นึกว่าได้ปิกาจูโอเคได้งั้นอันเนี้ย SAR ชัวร์ ไม่ได้แล้วนะครับ God Pack ไม่มีแล้ว เป็นตัวอะไรจังหวะนี้ขอแค่ไม่ซ้ำขอแค่ไม่ซ้ำกันที่ได้ไปแล้ว บอลอะไรอ่ะโอ้โหบอลได้เป็นคอร์สนะ ไปอื่นไม่ได้เหรอ SAR ครับ ลายอย่างนี้ทุกคนลายอย่างนี้ไม่น่าใช่อีวุย <laughs> เป็นตัวอะไรอ่ะโดราเพาก็ได้โดราเพาก็ได้ โอ้ได้เป็น <laughs> ชาร์ปโกมาโถ กล่องนี้เกลือนะไม่ได้อีวุยเราปัดว่าเกลือหมดแล้วไม่ได้อีวุยเราปัดว่าเกลือหมดโอ้อะ กล่องหนึ่งไปลุ้นเกลือกันได้นะครับ God Pack อาจจะเป็นของคุณ กดในตะกร้าเลย ปึ๊บ โอ้โห เกลือซองแรกทุกบล็อก เกลือซองแรกทุกบล็อก <laughs> อะไรครับเนี่ย เกลือเน้นๆโอ้โห บอลนะครับคาบิชูบอล เฮ้ยอันนี้ SAR หรือเปล่า เห็นนั้นก็แวบๆแวบๆผมว่าใช่ผมว่าใช่จะเป็นตัวอะไรเท่านั้นแหละเฮ้ยแต่มันขอบลุ้งไง คนครับ คุณเห็นนี่ไหมครับ เอ๊ะมันดำๆนะ อย่าบอกนะ เนี่ยมันดำๆอ่ะ ผมว่า เอฟี่ <laughs> โอเค โอเคครับ โอเค เอฟี่ไม่เป็นไรเอฟี่เป็นตัวที่ผมชอบครับทุกคนผมรักในตัวเอฟี่มากๆครับทุกคนอยู่ว่าเรามีวาสนาต่อกันครับ เราชอบตัวในตัวเอฟี่มากๆเนี่ยมันดำๆมาก เพราะมันออกเลยแบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยไม่อยาก <laughs> ไม่อยากเปิดต่อเลยครับ แต่มันยังมีแบ็กกี้ Master Ball อยู่ครับทุกคน เรายังไม่ยอมแพ้ โอ้โห แต่ว่าอันนี้เราเปิดมาเนี่ย SAR เราไม่ซ้ำเลยนะทุกคน ก็ถือว่าดีในมุมของผมที่เก็บสะสมมั้ง มั้งนะหรือว่าผมกำลังพูดปลอบใจตัวเองอยู่ใช่ <laughs> โอ้โห นิมเฟียบอลทุกคน โอ้ยนึกว่า Master Ball ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นนิมเฟียบอลนะครับ น้องหมีเต็มบ้านละ เต็มไปหมดละ ชาเดสนะครับ ไม่มีโอกาปอง โอกาปองนี่มัน ผมได้ว่าเอาโอกาปองเพื่อแค่ใบเดียวเองนี่หว่า แล้วมันไปไหนหมดวะอันนี้เนี่ยจัดได้หลาย deck แล้วเปิดมัน <laughs> จัดไม่รู้ได้จัดได้ประมาณ 2-3 deck แล้วนะ UR อีกแล้ว เป็นตัวอะไรล่ะ ให้เดานะ ให้เดานะเทราปากอสเทราปากอสเทราปากอส อ้าวไม่ใช่โอกระปองทองโอ้ เดาอะไรไม่เคยถูกผมได้ว่าเอาโอกระปองเพื่อแค่ใบเดียวเองนี่หว่า แล้วมันไปไหนหมดวะ สองซองสุดท้ายแห่งความหรรษา <laughs> ไม่เป็นไร ยังมีโอกาสได้แบ็กกี้อยู่แต่มันยังมีแบ็กกี้ Master Ball อยู่ครับทุกคนใช่ไหมถ้าเกิดผมนับได้ผมว่ามันมีโอกาสได้มันยังเหลือบอลอีกใบ มันอาจจะเป็นแบ็กกี้ก็ได้ แบ็กกี้ Master Ball มันยังมีแบ็กกี้ Master Ball อยู่ครับทุกคน แบ็กกี้ Master Ball แบ็กกี้ Master Ball แบ็กกี้ Master Ball ไม่ โคตรมันจบแล้ว มันจบแล้วครับ มันจบแล้วครับทุกคน ไซโคนอีกแล้ว โอ้ เกลือเต็มเต็มนะครับ หมด ไม่เหลือ แต่ว่า SAR เนี่ยได้ไม่ซ้ำนะ ก็โอเคก็ยังดีกว่าได้ SAR ซ้ำนะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ของที่เราต้องการไง ไปแล้วครับทุกคน ยังไงก็ฝากไลค์แชร์ subscribe กับ Mewtation ด้วยนะครับ แล้วก็มีคอนเทนต์โปเกมอนแล้วก็การ์ดเกมอื่นมากมายนะครับ ก็ลองเข้าไปเลื่อนดูในช่องกันได้นะครับนะ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนคลิปหน้า บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ